คำเตือน เนื้อหาจากในคลิปรวบรวมเนื้อหามาจากทั้งเกม และจากเว็บไซต์ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ กล่าวสวัสดีผู้เล่นเดนตายทั้งหลายนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai เซเว่น Upper นะครับสำหรับแฟนๆเกมเดนตายทั้งหลายก็โปรดดูคลิปนี้เอาไว้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว Esper Bomb นั่นเองครับ ซึ่งก็เป็น Esper ที่มีมาให้ตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามี ความสามารถอะไรบ้างครับสำหรับตัวนี้ ดูจากค่า stat ของ Esper Bomb แล้วเนี่ยก็คือจะเป็น Esper สายโจมตีกายภาพนะครับ เพิ่มค่า เอช พี สูงถึง หกร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ เพิ่ม ที พี ยี่สิบ แล้วก็ เอ พี สิบเจ็ด ครับ เพิ่มค่า Attack ห้าสิบเจ็ด เพิ่มค่า Magic ยี่สิบสอง ครับ แล้วก็ Dex ห้าสิบแปด แล้วก็ เอ จี อีก สิบเอ็ด ครับ แล้วก็เพิ่มค่า Luck สิบเอ็ด ในที่ เลเวล แปดสิบ นะครับ ในส่วนของ Esper Bomb เนี่ยคือจะเป็นธาตุไฟนะครับ จะแพ้ธาตุน้ำเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Esper ตัวนี้ในการสู้นะครับ ในส่วนของ skill ของ Bomb เนี่ยก็คือจะเป็นการทำ damage สามร้อยถึงสามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ มีอัตราความแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนที่โดนก็จะ ลบอัตรา critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของ skill ของเจ้า Bomb เนี่ยก็คือมันก็จะโดนพวกเดียวกันด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นรัศมี เอ โอ อี รอบตัวนะครับ ก็ใครจะใช้ก็โปรดระวังเอาไว้ให้ดีด้วยนะครับ มาดูในส่วนของสายแรกผมจะแนะนำมันก่อนนะครับ ในส่วนของสายนี้ก็คือจะเป็นสายที่เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็บวกค่า Human Killer เข้าไปนะครับ ซึ่งสายนี้ก็ เป็นถือว่าเป็นสายมาตรฐานครับที่ใช้ในการเล่นโดยปกติ ไม่ว่าจะเป็นลงอีเวนต์หรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่อีเวนต์นั้นมีเผ่ามนุษย์อยู่ ก็จะสามารถใช้ build นี้ในการเล่นได้ครับ โดยส่วนตัวแล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็ก็ทำ build ได้ไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของค่า stat ที่เพิ่มเข้ามาคือจะได้ค่าพลังโจมตีสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่าต้านทานน้ำแข็ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ติดลบธาตุน้ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการโจมตีด้วยกระสุนปืน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ค่า Human Killer บวกสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สำหรับ build นี้ก็ถือว่าเป็น build มาตรฐานนะครับ ที่ใช้งานกันทั่วไปทั้งใน พี วี พี และผ่านแคมเปญต่างๆนะครับ ในส่วนของ build ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น build เพิ่มพลังโจมตีบวก Ice Killer นะครับ ในส่วนของ build นี้จะเพิ่มค่าพลัง Attack สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพิ่มค่าต้านทานน้ำแข็ง ห้า โดนธาตุน้ำแรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ต้านทานกระสุนปืน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้ก็คือจะมี Ice Killer เสริมเข้ามาด้วยนะครับ เป็นการโจมตีธาตุน้ำแข็งให้รุนแรงขึ้น ก็เป็นสายเฉพาะทางครับ ใช้ต่อสู้กับธาตุน้ำแข็งโดยเฉพาะสำหรับสายนี้นะครับ เอาละครับมาดูในส่วนของสายสุดท้ายที่ผมจะแนะนำกันนะครับ ก็คือสาย support นะครับ ในส่วนของสายนี้ก็คือจะอัพค่า ที พี สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เพิ่มค่า Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ต้านทานน้ำแข็ง ห้าเปอร์เซ็นต์โดนธาตุน้ำแรงขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ต้านทานกระสุนปืน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ แถม Human Human Killer อีก สองเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็หลบ Critical อีก สามเปอร์เซ็นต์หลบเวทอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ ในส่วนนี้อาจจะดูบิวมันแปลกๆหน่อยนะครับ ก็เพราะว่าพวกแต้ม point อะไรเงี้ยก็คือมัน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 ไม่พอที่จะใช้จ่ายในส่วนของสายอื่นให้มันสุดสายครับ แต่สำหรับการใช้งานก็ถือว่าประมาณนี้ครับสำหรับตัว เอส อาร์ ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอจากไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากจะคอมเมนต์หรือติเตียนตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็สามารถจะบอกได้ว่าเอออยากจะให้ทำคลิปอะไรต่อไปอะไรอย่างนี้สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.